สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติที่ชื่อว่าคุณเซิร์สเป็นชาวสหรัฐหลังจากที่เขาขายทุกอย่างเพื่อย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยก่อนหน้านี้นะครับแอดได้ทำคลิปของเขาไปแล้วครั้งหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความประทับใจหลังจากที่เขาไปใช้บริการในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกทม.ซึ่งสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับตลอดระยะเวลา1 ปีครึ่งที่คุณเซิร์สมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในด้านต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารภาษาวัฒนธรรมซึ่งมันแตกต่างจากโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิงนะครับเขาบอกว่าตัวของเขาชอบความท้าทายและชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอจนทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปมีชาวต่างชาตินะครับเข้ามาถามคำถามเขามากมายหลังจากที่เขาย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยว่าเป็นอย่างไรบ้างเขาจึงได้บอกเล่าเรื่องราวในช่อง YouTube ของตนเองที่มีชื่อคลิปว่า 5 วิธีที่ย้ายมาเมืองไทยเปลี่ยนชีวิตฉันซึ่งแอดมินได้สรุปมาคร่าวๆนะครับวิธีที่ 1 เขาพูดถึงเรื่องอารมณ์ความใจเย็นหลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยมันทำให้เขามีความสงบปกติแล้วตัวของเขามีความเครียดสูงเพราะเป็นคนที่คิดมากบางครั้งก็ทำให้เกิดหายนะจากความคิดการย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยทำให้เขามีความสงบมากขึ้นเขาบอกว่าจังหวะชีวิตที่นี่ช้าลงมากมันทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นมีความเงียบมากขึ้นแน่นอนว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพที่เป็นเมืองใหญ่อาจจะทำให้หลงทางในความเร่งรีบและวุ่นวายแต่สำหรับเขาแล้วเขาพบว่ามันดีเขาจัดการความเครียดเขาโดยการไปสวนสาธารณะบางครั้งไม่อยู่ในที่แคบตอนที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐเขาพบว่าตัวของเขาเองมักหงุดหงิดกับเรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นคนค่อนข้างเครียดดังนั้นสำหรับการย้ายมาที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แตกต่างเขามีอุปสรรคเรื่องภาษาแต่ก็พยายามผ่อนคลายและอดทนกับผู้คนให้มากขึ้นเพราะเขาเองก็ไม่ได้เก่งที่สุดมาตลอดชีวิตหลังจากผ่านไป1 ปีครึ่งมันทำให้เขามีความสงบจริงๆนอกจากนี้แล้วเขายังพบว่าประเทศไทยผ่อนคลายมากกว่าโลกตะวันตกมากสิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างช้าๆอย่างแน่นอนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากและผู้คนดูเหมือนจะไม่อารมณ์เสียกับสิ่งต่างๆมันเป็นความรู้สึกสงบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน วิธีที่2นะครับเซิร์ชได้บอกว่าการย้ายมาเมืองไทยเปลี่ยนชีวิตของเขาก็คือทำให้เขาปล่อยวางสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้อย่างเช่นเขามีบ้านพักที่สวยงามมีรถที่สวยมีเกือบทุกอย่างเป็นสิ่งที่เขาอยากได้แต่เขาสามารถกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ทันทีเขาบอกว่าตอนแรกที่เขาย้ายมาที่ประเทศไทยมันก็ลำบากนิดหน่อยแต่พอเริ่มขายสิ่งของเหล่านั้นและแจกบ้างเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเหมือนกับว่าเขายกภูเขาออกจากอกและสุดท้ายเขาก็ไม่มีอะไรเหลือเมื่อย้ายมาที่ประเทศไทยเขามาพร้อมกับกระเป๋าเดินทาง2ใบ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในอเมริกาก็คือกล่องเล็กๆ กระดาษเครื่องแบบของเขาจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เขาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย เขาพยายามไม่สะสมและซื้อสิ่งของต่างๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น มันกลับทำให้เขารู้สึกดีมากขึ้น เมื่อรู้ว่าไม่มีทรัพย์สมบัติที่ฉุดรั้งเขาไว้ วิธีที่ 3 เป็นเรื่องการเรียนรู้ที่จะชื่นชมวัฒนธรรมที่แตกต่าง เขาบอกว่าตัวเขามีประสบการณ์เรื่องนี้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ เขาเคยย้ายจากรัสเซียไปที่อเมริกา เขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างออกไป และเขาเคยเดินทางไปสถานที่ต่างๆ มากมาย ดังนั้นการย้ายมาที่ประเทศไทยทำให้เขาซึมซับกับวัฒนธรรมที่นี่จริงๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่เขาย้ายมาที่นี่ เพราะเขารักวัฒนธรรมไทย เขาชอบความเป็นมิตรและความอบอุ่นของผู้คน การได้อยู่ใกล้พวกเขาทุกวัน มันทำให้ชีวิตของเซิร์ชดีขึ้นจริงๆ ตัวของเขาเองคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะว่าสามารถยอมรับคุณลักษณะต่างๆของผู้คนได้มากมาย ซึ่งไม่สามารถทำได้ในตะวันตก วัฒนธรรมจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาย้ายมาที่นี่ ผู้คนที่นี่ทำให้รู้สึกสบายใจมาก ไม่เหมือนประเทศอื่น ข้อที่ 4 เซิร์ชบอกว่านอกจากนี้แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาก็คือการผลักดันตัวเองออกจากความสะดวกสบาย เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสำหรับเขา เขาชอบที่จะอยู่ที่ไทย เพราะมันสอนให้เขาออกจากความสะดวกสบาย ในเรื่องภาษา เขาเองเขาแทบจะไม่สามารถพูดคำพื้นฐานได้ แต่แค่อยู่ที่ไทย สภาพแวดล้อมมันบังคับให้ต้องเรียนรู้ เขาเองก็คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการเรียนรู้และการพัฒนา ดังนั้นเขาจึงชอบสิ่งเหล่านั้นมาก สิ่งต่างๆ มากมายนอกจากภาษา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ของผู้คนที่ขับรถย้อนศร พยายามไม่โดนมอเตอร์ไซค์ชน เมื่อเดินทางผ่านสถานที่รถติดมากๆ แต่ประสบการณ์ทั้งหมดนั้น เขาคิดว่ามันทำให้เขาเติบโตและน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะอยู่ที่ไทยมาได้ปีครึ่งแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างให้เรียนรู้ ขอบคุณประเทศไทยสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆ วิธีที่ 5 นะครับ เขาบอกว่าการรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เราไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีความแน่นอน เมื่อคุณย้ายไปต่างประเทศที่พูดภาษาประเทศเหล่านั้นไม่ได้ อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นอยู่เหนือการควบคุมของคุณ บางคนอาจจะทำให้เกิดความกลัว แต่สำหรับเขาแล้ว เขาชอบมัน การย้ายมาที่ประเทศไทยได้จุดประกายความหลงใหลในตัวของเขา หลายคนจะต้องเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันอย่างแน่นอน อย่างบางครั้งฉันจะไปไหน เจอคนก็สื่อสารด้วยลำบาก แต่ว่าสำหรับตัวของเขานั้น มันคือเหตุผลที่เขาชอบ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเพียงบางส่วนเท่านั้นที่แอดมินได้สรุปมานะครับ จากเนื้อหานี้ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งบางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ บางคนก็เข้ามาสอบถาม โดยชาวต่างชาติคนแรกนั้นเขาบอกว่า สวัสดีเซิร์ชฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณได้เป็นอย่างดี มันคล้ายกับฉันมาก ฉันเพิ่งเริ่มขายและแจกของมากมาย และเรียนรู้ภาษาไทย แผนของฉันคือการย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศไทย พร้อมกระเป๋าเดินทาง และกระเป๋าเป้ เมื่อฉันเกษียณในอีก 3 ปี คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่า สุดยอดวิดีโอเซิร์ชเมื่อผมเกษียณและจะย้ายมาที่นี่ ผมก็จะทำแบบเดียวกัน คือการขาย การแจก หรือทิ้งข้าวของส่วนใหญ่ของผม ผมพบว่ามันอิสระมาก ความอยากซื้อของผมเป็นความต้องการแค่บางครั้ง แต่จนถึงตอนนี้ผมต่อต้านสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นได้แล้ว ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนถัดมาเขาบอกว่า ฉันดีใจที่คุณพบสถานที่ของคุณ คุณดูมีความสุขและสงบมากขึ้น วิดีโอของคุณทำให้ฉันยิ้ม และทำให้ฉันสงสัยสำหรับฉัน การย้ายจากโปแลนด์ไปยังสหรัฐอเมริกา ฉันคิดว่าฉันพบที่ของฉันแล้ว แต่การใช้ชีวิตในอิตาลีเป็นเวลา1 ปีทำให้ฉันลืมตาขึ้นมา ชีวิตเมืองไทยทำให้ฉันนึกถึงวิถีชีวิตของชาวอิตาลีนิดหน่อย เราจะอยู่ในกรุงเทพและที่อื่นๆในเดือนพฤศจิกายน ฉันแทบรอไม่ไหวแล้ว ที่จะเห็นมันด้วยตัวเอง ขอบคุณสำหรับวิดีโอดีๆอีกเรื่อง คอมเมนต์ถัดมานะครับเขาบอกว่า สิ่งที่คุณแบ่งปันทำให้ฉันอบอุ่นใจจริงๆ วิธีที่คุณพบความสงบในชีวิต โดยการปล่อยวางและเปิดใจกับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ คนถัดมาได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณโดยสิ้นเชิง ฉันรู้สึกผ่อนคลาย และพอใจมากหลังจากมาอยู่ที่เมืองไทยได้เพียง 3 เดือน ฉันยังอดทนต่อคนอื่นได้มากขึ้น และไม่ปล่อยให้สิ่งใดมารบกวนฉัน คนต่อมาครับเขาบอกว่าวิดีโอที่ดีเซิร์ชการย้ายไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้คุณมีมุมมองใหม่ อย่างเช่นความสุขของผู้คนด้วยค่าจ้าง 1 ต่อ 20 ของค่าจ้างเฉลี่ยที่เรามีในโลกตะวันตก พวกเขาใส่ใจกับสิ่งที่สำคัญกว่าในชีวิต อย่างเช่นครอบครัว อาหารมากกว่าสิ่งที่เรามักจะสนใจในโลกตะวันตก อย่างเช่นวัตถุที่เราไม่ต้องการ คนต่อมาเขาบอกว่า ฉันอยู่ในช่วงเริ่มขายและแจกของ เลยรู้สึกเหมือนได้เข้าใกล้ ที่จะย้ายไปที่นั่นอีกก้าวหนึ่งด้วย อาจจะ 6 เดือนถึง 1 ปียังไม่รู้ มันน่าตื่นเต้นมาก คุณดูสงบมากที่นี่ ไม่คิดว่าคุณจะเครียดเลย คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่า เรื่องนี้สนุกสนานมากในการฟังและดู ฉันคิดว่าหลายสิ่งที่คุณแบ่งปันเป็นสิ่งที่พวกเราหลายคนเห็นด้วยอย่างแน่นอน ฉันชอบวิดีโอเหล่านี้ และขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ ชาวต่างชาติคนถัดมาได้เข้ามาตั้งคำถามว่าฉันมีคำถามมาถามคุณว่าข้อ 1 ทำไมถึงต้องเป็นกรุงเทพประเทศไทยทำไมไม่ใช่ประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเช่นเวียดนามกัมพูชาฟิลิปปินส์หรือมาเลเซีย 2. คุณกำลังเรียนรู้ภาษาไทยหรือไม่มันจะช่วยให้คุณตอบโต้กับคนในท้องถิ่นได้มากขึ้น 3. คุณมีแผนสำหรับวันส่งท้ายปีเก่าหรือไม่ประเทศไทยมีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มากที่นั่นจากความคิดเห็นนี้นะครับคุณเซิร์ชก็เลยเข้ามาตอบกลับว่าประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่สุดในบรรดาประเทศเหล่านั้นฟิลิปปินส์อาจจะดีกว่าแต่ฉันไม่ชอบอาหารจริงๆฉันจำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาไทยจริงๆฉันรู้เรื่องนี้หวังว่าอีกไม่นานและโดยทั่วไปแล้วฉันพบว่ามีงานเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าที่นี่พวกเขารับคนเป็นหมื่นคนและมันก็บ้าเกินไปฉันอาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆกับกลุ่มเพื่อนขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนของคุณคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าฉันทำแบบเดียวกันแล้วและมันช่วยลดขนาดสิ่งต่างๆลงได้เมื่อย้ายมาเมืองไทยด้วยฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งกับความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับประเทศไทยฉันชอบวิดีโอบล็อกของคุณคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าเยี่ยมครับพี่ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากไม่แพงมากคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นผู้คนที่นั่นอบอุ่นและใจดีรักมากคุณมีชีวิตที่ดีที่สุดและประเทศไทยก็ดีกว่าอเมริกานะพี่ชายมีแม้กระทั่งประเทศที่ใกล้กับประเทศไทยอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีจีนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์คุณก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เช่นกัน ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนถัดมาเขาบอกว่าฉันจะย้ายไปที่นั่นปีหน้าขอบคุณที่แบ่งปันเซิร์ชจะง่ายขึ้นสำหรับฉันฉันเข้าใจภาษาไทยได้แต่พูดไม่เก่งคอมเมนต์ถัดมาพระพุทธศาสนาในประเทศไทยมีส่วนช่วยอย่างมากในการบรรลุความสงบฉันอยู่ในเชียงใหม่เต็มไปด้วยวัดเก่าแก่และพระสงฆ์มากมาย คอมเมนต์ถัดมานะครับเป็นชาวไทยเขาบอกว่าวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแต่เป็นวิถีชีวิตคุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดโดยไม่คิดถึงผลการตอบแทน แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนแล้วก็คอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ที่คุณเซิร์ชได้มาบอกเล่าผ่านวิดีโอของเขาหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ